สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรกระเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะคะประสานในส่วนของทางอบตท่านนายอำเภอค่ะลงไปหาหอดมองหอดบอนนะคะ นันที่สี่
เขาเอิ้นมองมองแมงแมง จุดเป็นจุดเป็นสมัยก่อนเขาเอิ้นพี่เป่าคุณเนี่ย จุดอยู่บ้านบ้านเป่าออกแสงหรือว่าสันเนี่ยแต่ไม่ใช่นะครับคำว่าโมงเมงเมื่อผม
นี่จัดขึ้นเป็นเทือที่เท่าใดแล้ว กิจกรรมภายในงานที่จะเกิดขึ้นวันที่ 3 ตุลาคม พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวมากแล้วจะได้พบพ้อกับ
สื่อมวลชน
ส่วนมากเฮาก็สิให้ลูกหลานเฮานี่ได้ ฮู้จากประวัติความเป็นมาของชุมชนเฮาว่าชุมชนเฮามีพื้นเพประวัติความเป็นมาจั่งใดมีบึงรอบบ้านกับล่างก็คือเยื่อไม้ไผ่อ่อนจากปล้องไม้ไผ่นะคะเอามาเฮ็ดอันวาวง่ายๆแล้วเอาบัดยามออกพรรษาอันไปใต้ประทูไฟมันดับก็เลยพาลูกหลานนี่เฮ็ดเป็นอันนี้ล่ะจักตอกเป็นอันริ้วจังซี่แล้วก็เอามาโค้งเอาเยื่อไม้ไผ่มาติดไว้ลูกหลานผู้นั้นก็เฮ็ด
ครับโดยเฉพาะอาหารด้านอินทรีย์ซึ่งเขาบริโภคอย่างปลอดภัย
นะคะ
ส่วนที่สองที่ควรจะได้ก็คือหนึ่ง เฮาผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นพ่อแม่พาเหตุพาธรรมเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเฮาต้องสืบสานเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามแนวทางสถาบันที่เป็นสถาบันหลักของบ้านเฮาอีกอันนอกจากชาติก็มีศาสนาและกับพระมหาอยู่บ้านบึงแกอำเภอมหาชนะชัย ผมพยายามที่พาพี่พาน้องเฮ็ด ด้วยความสำนึกในหลักบ้านเกิดผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำเพราะฉะนั้นผมว่าในการจัดงานแห่ไฟโมงเมงของบึงแกปีนี้ที่เป็นการสืบสานที่ยิ่งใหญ่นะครับสำคัญคือลูกหลานบ้านเฮาถึงมีจิตสำนึกจิตใต้สำนึกรักพื้นที่พื้นที่กันบ่ว่าศิลปิน นักร้องศิลปินดนตรีทั้งหลายทั้งปวงอย่างเช่นท่านคุณพี่ลุงฟ้ากุลาชัยบ้านเฮาก็ฮู้เป็นศิลปินหลักของยโสธรนะครับและก็มาใหม่มาแห้งก็คือท่านประจักษ์ชัยไหทองคำนี่แหละหัวหน้าใหญ่ของนางลำไยไหทองคำ
ที่บ้านบึงแกตำบลบึงแกนายอำเภอศรีศรีพุทธรินทร์นายอำเภอมหาชนะชัยค่ะ ท่านถนอมนันทิสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงแก ท่านอุดรชัยเพ่นเนตรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ค่ะ ท่านบุญโฮมเหมสันปราชญ์ชาวบ้านบ้านบึงแก ศรีรัตนาผู้ซอยประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และพร้อมด้วยแขกรับเชิญทุกๆท่านผู้ร่วมสนทนาแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุก
ามวิไล จุดไฟ ศรัทธา